สวัสดีครับผมเป็นสุนัขผมชื่อชิโร่ อาศัยอยู่กับครอบครัวโนฮาระในเมืองคาซึคาเบะ จังหวัดไซตามะ ผมอายุ 5 ปี ซึ่งเทียบเท่ากับอายุ 35 ปีของมนุษย์ แต่วันเกิดของผมนั้นผมจำไม่ได้แล้ว ผมเป็นสุนัขที่ฉลาดกระฉับกระเฉงและว่องไว ผมชอบสำรวจสภาพแวดล้อมรอบตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผมรักครอบครัวโนฮาระมาก และชอบอยู่กับคนมากที่สุด ผมมีความซื่อสัตย์จงรักภักดีน่ารัก และไม่ก้าวร้าว ผมมักจะถูกชินจังแกล้งอยู่บ่อยๆ แต่ผมก็ไม่โกรธนะครับ ผมเข้าใจว่าชินจังเป็นเด็กขี้เล่น พันธุ์สุนัขของผมคือมินิเจอร์ชเนาเซอร์ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจเรื่องพันธุ์ของผมเท่าไหร่นะเพราะผมถูกทิ้งมานานแล้ว บางคนก็บอกว่าผมเป็นมินิเจอร์ชเนาเซอร์ บางคนก็บอกว่าผมเป็นมอลทีส แต่ผมว่าผมเหมือนมอลทีสมากกว่า ผมถูกทิ้งไว้ในสวนสาธารณะในฤดูใบไม้ร่วงตอนนั้น ผมอายุประมาณ 2 เดือน ชินจังพบผมและรู้สึกสงสาร จึงตัดสินใจพาผมกลับบ้านไปเลี้ยง ชินจังและเพื่อนๆต่างก็รัก และดูแลผมเป็นอย่างดีพวกเขาเอ็นดูและใส่ใจในทุกๆด้าน ทำให้ผมรู้สึกอบอุ่น และได้รับการยอมรับเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวนี้ ผมมีความสุขมากที่ได้พบกับชินจัง และได้มีครอบครัวที่รักผมอย่างแท้จริง ผมมีบทบาทสำคัญมากในครอบครัวโนฮาระ ผมช่วยชินจังแก้ปัญหาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเขาจากการถูกรังแกหรือภัยอันตรายอื่นๆ ผมเป็นสุนัขที่ฉลาดมาก มีความรอบรู้และปัญญาที่เกินกว่ามนุษย์ ถึงแม้ว่าอาหารจากครอบครัวโนฮาระจะไม่ค่อยตรงเวลา แต่ผมก็หาอาหารเองได้เสมอ ผมเป็นสุนัขที่รักชินจังมาก แต่เขาก็มักจะแกล้งล้อเลียน และลืมผมบ่อยๆ บ้านของผมก็มักจะถูกใช้เป็นที่ซ่อนตัวหรือซ่อนสิ่งของที่ชินจังไม่ต้องการให้ครอบครัวเห็น แต่ผมก็รักและปกป้องฮิมาวาริน้องสาวของชินจังเสมอ บางครั้งผมต้องเสียสละเพื่อความปลอดภัยของเธอ ผมมีลักษณะที่คล้ายกับวาต้าอาเมะหรือคอตตอนแคนดี้ทำให้ชินจังมักจะล้อเลียนผม โดยเรียกผมว่าวาต้าอาเมะหรือใส่หน้ากากเย็นๆให้ผม ชินจังยังสอนผมทำท่าทางสองท่า ท่าแรกคือไข่ไข่ชินชิน ที่ผมจะกูดตัวเอง และท่าที่สองคือวาต้าอาเมเซจิน หรือคอตตอนแคนดี้เอเลียน ที่ผมจะม้วนตัวเองเหมือนลูกบอลขนาดใหญ่ของคอตตอนแคนดี้และกลิ้งไปรอบๆ ในหลายตอนพิเศษของซีรีส์ผมสามารถพูดได้อนาคต ผมมีลูกหลานเพิ่มขึ้น ซึ่งพวกเขามีหน้าตาคล้ายกับผมมาก ตอนที่ครอบครัวโนฮาระย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์มาตาซึเรโซ ผมต้องอยู่ในสวนของคิตาโมโตะ ชื่อของผมแปลว่าสีขาว ในหลายภาษาที่พากย์เสียงซีรีส์ชื่อของผมมักจะถูกแปลเป็นชื่อที่เกี่ยวข้องกับหิมะ เช่นในภาษาคาสติเลียนชื่อของผมคือเนวาโดที่แปลว่าหิมะ และในภาษาโปรตุเกสชื่อของผมคือโฟลคิโทที่แปลว่าเกล็ดหิมะน้อยๆ ผมเป็นสุนัขที่มีความฉลาดสูง ผมสามารถคิดและแก้ปัญหาได้เหมือนมนุษย์ ผมสามารถเดินเล่นได้ด้วยตัวเอง ผมรู้วิธีหาอาหารจากผู้คนในถนนการค้า และผมยังรู้วิธีดูแลฮิมาวาริเมื่อเราอยู่ด้วยกันเพียงลำพัง เมื่อครอบครัวโนฮาระต้องพาผมไปในสถานที่ที่ไม่อนุญาตให้มีสัตว์เลี้ยงเช่น รถไฟหรือเครื่องบิน ผมจะแกล้งทำเป็นตุ๊กตาเสมือนจริง เพื่อที่จะได้เดินทางไปกับครอบครัว ผมยังมีความสามารถในการหาทางเดินทางได้ดีเช่น ผมถูกทิ้งไว้คนเดียวในรถไฟแต่สามารถเดินทางกลับจากโตเกียวไปยังคาสึคาเบะได้ด้วยตัวเอง ผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโนฮาระ และผมก็มีความสุขที่ได้แบ่งปันเรื่องราวต่างๆกับชินจัง เรื่องราวของเรามีทั้งความสนุกความตื่นเต้นและความรัก ผมหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับเรื่องราวของเรา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรา และผมหวังว่าทุกคนจะติดตามเราต่อไปในผจญภัยครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม channel ของเราเพื่อรับข้อมูลและวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณครับ